คล้ายๆกับทรงรูปหอยโข่งนะครับ ก็อันนั้นก็คือแล้วแต่สปีชีส์แล้วแต่ชนิดของต้น นั้นๆเฮียมือเฉย
โอ้นู่อยู่อันนู่
ไม่ได้
ไม่โดน
เหม็นเมา เหม็นเมา เพราะว่าผมว่า ผมนึกถึงในดูไอ้นู่น โว้อะไรเอาในปริญญาตัวเลย
ต้น
กรา
ผมเข้าใจเลยมา เออเดียวนะ
นี่นายคนนี่นายคนเลย
ไม่ตรงกันโกน
เพราะว่าผมรู้แล้วว่าตัวแต่ว่าน่าอย่ายำเตือนให้ผมแต่นะ <laughs> ผมดูแต่ว่าน่าอย่ายำเตือนให้ผมแต่นะ
ดูเอากันนี้
มันเรื่องกัน แต่มันช่วยอะไรวะ
สามารถทำให้ใบหน้าเป็นที่เกี้ยวได้
มันเป็นการดึงที่วะนะผม ไม่ใช่แต่มันเป็นการดึงที่
แม่นเปลี่ยน เปิดได้จริง โอ๊ย วันนี้ลูกหลาน
โอ้ตรงนี้ด้วยจริง ตรงนี้ด้วยจริง ตามนี้ผมยอมรับนะ
วันนี้คือย่าที่คิดโตมาตามหมดประมาณจังหวัดคน มีคนบอกว่า หัวหน้าคุณใครเป็น
โอ้ นะ ปิดจิตดู
นี่นะใช่ยังไง
วนตรงนี้
เก่งกลมเนาะ
ได้ยินไหม
ดีใต้เป็นนี่ใต้คนใต้เป็นนั่นเป็นใต้เป็นนะมันต้องให้เห็นคุณกัน
ต้นเม็ดแดงอะไร
นี่เทียมนี่เม็ดแดง
มะนาวปี
มะนาวผี
ใช่ครับมะนาวปี
ใบนกนี่
นั่นคืออาหารของมันที่มันกิน
อาหารที่มันกินแล้วก็มันใต้ลงมา
อะไร
พี่วันถ่าย
อันนั้นผีไม่ชั่วแต่นี่ไอ้นี่เทีย
นี่คือการปล่อยธรรมชาติก็มันจะสร้างป่าขึ้นมาเอง
แต่มันเป็นไม่ชั่วกว่านี้
ก็คือมันกินผลไม้กิน
ผลไม้แล้วมันใต้ออกมา
มี
แต่บุกผมก็จะเก็บ
บอยมันใช่
ที่เป็นจุดไฮไลท์ที่นักเรียนน้องๆตัวเล็กๆชอบมาดูกันคือค้างคาวคอภูเขาเล็กครับหรือค้างคาวหน้าหมา
จะพบเห็นได้ในช่วงไหนเยอะที่สุดคะ
คือเราจะพบเห็นค้างคาวหน้าหมาเนี่ยนะครับช่วง ต้นไม้ติดผลนะครับเพราะพวกนี้จะกินผลไม้เป็นอาหารครับ
แล้วปกตินี่เขาจะอยู่ที่ต้นไม้ชนิดไหนคะ
คือลักษณะทั่วไปของค้างคาวหน้าหมานะครับเขาจะอยู่ทั่วไปนะครับแต่ในสวนพฤกษศาสตร์ทุ่งค่ายนะครับเขาจะมาทำรังที่ใบปาล์มนะครับโดยการกัดใบปาล์มให้งุ้มลงเพื่อจะเป็นถ้ำ สำหรับการอยู่อาศัยของเขาครับ
ข้อดีของเขาคืออะไรบ้างคะ
ข้อดีของ ตระกูลค้างคาวกินผลไม้นะครับเขาจะเป็นลักษณะ สัตว์ที่สร้างป่าครับคือเขาจะกินผลไม้แล้วเขาจะถ่ายมูลลงมา แล้วก็เมล็ดไม้ที่เขาถ่ายลงมาก็จะงอกเป็นต้นไม้ เติบโตขึ้นในอนาคตต่อไปครับ
พื้นที่ของในสวนลูกเนี่ยค่ะมีทั้งหมดเท่าไหร่
พื้นที่ของสวนพฤกษศาสตร์ทุ่งค่ายเรานะครับมีพื้นที่ทั้งหมด 2,483 ไร่นะครับโดยแบ่งออกเป็น2ป่าด้วยกันนะครับเป็นป่าดิบชื้นและป่าพรุครับ
ประโยชน์ของป่าคืออะไรบ้างคะ
ป่าณปัจจุบันนี้นะครับคือเป็นแหล่งฟอกอากาศนะครับที่ดีนะครับโดยเฉพาะในสวนพฤกษศาสตร์ทุ่งค่ายเรานะครับสามารถเก็บกักคาร์บอนได้ถึง 140,000 ตันคาร์บอนเทียบเท่านะครับและปล่อยก๊าซออกซิเจนออกมาให้เราสูดหายใจ 100,000 ตันครับ
ถือว่าเป็นแหล่งฟอกปอดที่ดีที่สุดในจังหวัดไหมคะ
ตรงนี้ผมจัดว่าเป็นแหล่งฟอกปอดของเมืองตรังเลยครับเพราะเป็นป่าผืนใหญ่ที่อยู่ใกล้เมืองตรังครับ
นอกจากค้างคาวหน้าหมาแล้วเรายังพบสัตว์ชนิดไหนที่หาชมได้ยากแต่ว่าสามารถชมได้ที่นี่บ้างคะ
สัตว์ที่หาชมได้ยากนะครับแต่พบเห็นแต่ช่วงนี้ไม่บ่อยนักนะครับคือพญากระรอกดำครับและ พวกนกนะครับคือนกแสงแสวสวรรค์ครับ
เดลินิวส์ร่วมด้วยองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี จัดงานวิ่งการกุศลยิ่งใหญ่ D Run for Life 2023 by Dailynews ติดตามการสมัครได้ที่ Facebook Fanpage D Run for Life 2023 by Dailynews หรือ Dailynews Online ทุกแพลตฟอร์ม แล้วเจอกัน 15 ตุลาคมนี้